สวัสดีครับ วันศุกร์ที่ สามสิบ พฤษภาคม หกแปด นะครับ เรื่องของ Geographic Risk ก็ปล่อยให้ฮามาสกับอิสราเอลในฉนวนกาซาที่โจมตีหนักเข้าไปเรื่อยๆ และฮูตีกับอิสราเอลที่จะเกิดขึ้นในการโจมตีสนามบิน และฮูตีจะ โต้กลับอย่างไร ขณะเดียวกันยูเครนกับรัสเซียก็สงครามยังไม่เลิกทำอะไรกันอยู่ และทรัมป์จะข่มขู่ปูตินในอีกสองอาทิตย์ข้างหน้าให้สงบศึกมินั้นจะ sanction นั้นก็เป็นเรื่องของ Geographic กลับมาดู Macro Outlook นะครับ ชัดเจนแล้วครับ เรื่องของ Macro และโดยเฉพาะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ที่มี สิบสาม รัฐไปฟ้องต่อศาล ไอ ซี ที ของอเมริกานั้นว่าโดนัลด์ทรัมป์ไม่มีอำนาจที่จะใช้ tariff และเก็บภาษีอย่างนี้ โดยศาลได้ตัดสินออกมาแล้วครับ เฉพาะเม็กซิโกกับแคนาดาเจอ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในข้อหาเรื่องยาเสพติด ส่งเข้าไปบุกทำลายในอเมริกา แล้วก็จีนเจอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เรื่องเมลาเนียก็เรื่องของ ยาเสพติดเช่นเดียวกันศาลสั่งระงับว่าใช้ไม่ได้ไม่มีอำนาจ ทุกอย่างจะต้องขึ้นกับรัฐสภาเท่านั้นเองเหมือนกับที่เดโมแครตได้เคยพูดแล้วว่าอำนาจต่างๆ tariff ก่อสงครามนั้นจะต้องใช้ระบบรัฐสภาศาลถึงได้ออกมาตัดสินว่าอำนาจตุลาการแล้วก็บริหาร แล้วก็ฝ่ายกฎหมายนี่คือชัดเจน เพราะฉะนั้น tariff นี้ถึงได้ถูก ยับยั้งไปหมดทั้ง reciprocal tariff ด้วยใช้ไม่ได้ ต้นคิดมาจากปีเตอร์เนวาโดเอ่ยแล้วก็ที่ปรึกษารอบข้างที่เป็นรัฐมนตรีทั้งหลายสกอตต์เบสเซตโรนิกรัฐมนตรีพาณิชย์นี่คือภาพมอนิเตอร์และความมั่นคงที่ใช้อำนาจเกินเลยหรือไม่ที่ทุกคนกำลังฟ้องร้องอยู่ แม้แต่มหาวิทยาลัยต่างๆในฮาร์วาร์ดก็ฟ้องอำนาจนี้อยู่อยู่ที่ศาลนะครับ ขึ้นทุกอย่างอยู่ที่ศาลทั้งนั้น ในการตัดสินเรื่องข้อกฎหมายต่างๆ เรากลับมาดูให้ดีนะครับ เรื่องสงครามการค้านั้นจะ postpone ไป เพราะ แอดมินของทำเนียบขาวได้ยื่นอุทธรณ์ไปแล้วแล้วก็อยู่ที่ศาลอุทธรณ์จะตัดสินใช้เวลาพิจารณาก็เป็นเดือนสองเดือนเช่นเดียวกัน ขณะเดียวกันถ้ายังถูกยับยั้งก็ต้องฎีกา ก็ใช้เวลาถึง หก เดือนถึง หนึ่ง ปีเป็นไปได้นะครับ สงครามการค้านี้ก็ไม่สามารถทำได้ทรัมป์ก็ต้องใช้ไปกดบัตรของเขานะครับ สามศูนย์หนึ่ง ที่ทุ่มสินค้าเข้าไปอย่างที่โจไบเดนเคยใช้และอดีตประธานาธิบดีเก่าๆเคยใช้อย่างโรนัลด์เรแกนคือ สามศูนย์หนึ่ง และกฎหมายอีกชนิดหนึ่งก็คือความมั่นคง สองสามสอง ที่จะกีดกันสินค้าบางชนิดเพื่อความมั่นคงเช่นเดียวกัน ทรัมป์ก็คงไปเลือกใช้ตรงนี้แทนเท่านั้นเอง กลับมาดูให้ดีครับ ความเชื่อมั่นและไว้วางใจอเมริกาก็ไม่มีอีกแล้ว Trade Balancing ก็ไม่มีเรื่องของ ดับเบิลยู ที โอ กลายเป็นสงครามเรื่องของภาษีทางการค้าที่จะกีดกันและอเมริกาจะย่ำแย่แล้วครับ เขาผ่านในสภาร่างไปรอเข้าสู่ภาษาสภาสูงใน Senate ในเดือนหน้าทั้งเดือนนะครับ ที่จะให้ผ่านเพราะรีพับลิกันก็ยังครอง Senate อยู่ ให้ผ่านกฎหมายนี้ในการที่จะ tax bill เกรกที่สุดของโดนัลด์ทรัมป์ที่คิดเอาไว้ก็คือลดภาษีทางการค้าให้กับ corporate tax จาก ยี่สิบเอ็ด เหลือ สิบห้า และ personal income tax เพราะฐานเสียงของเขาที่ปรับภาษีได้จาก หมื่น เป็น สี่หมื่น จริงๆ สมัยโจไบเดนก็เคยคิดทำอันนี้อยู่แล้วครับ เพื่อเอื้อประโยชน์ไม่คิดภาษีทิปทุกอย่าง นี่คือทำได้เรียบร้อย และจะประกาศจะทำให้ขาดดุลงบประมาณไปถึง สามถึงห้า trillion ยู เอส ดอลลาร์จากปัจจุบันจะพุ่งเข้าไปถึง สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด trillion ยู เอส ดอลลาร์ใน สิบ ปีข้างหน้าจะขาดดุลงบประมาณมหาศาล และจะ shortage และจะเกิด shutdown นี่คือปัญหาหนักของอเมริกาจะ default เกิดขึ้นหรือไม่ในอีก สิบ ปีข้างหน้านะครับ สองพันสามสิบห้า ปีนี้ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ชัดเจนแล้วครับ ฉะนั้นทุกคนจะขายไม่เชื่อมั่นพันธบัตรสหรัฐเลยที่กลับขึ้นไป ห้าเปอร์เซ็นต์ใหม่อีกรอบ สามสิบ ปี และ สิบ ปีอยู่ที่ สี่จุดห้า สี่จุดหก จะขึ้นไปขาดความเชื่อมั่น ระบายขายออก แล้วเข้าไปสู่ในบิตคอยน์ก็ดี หรือในสกุลทองคำก็ดี นี่คือภาพมอนิเตอร์แม้แต่ดอลลาร์ก็จะเสื่อม ภาพทั้งหมดของภาวะเศรษฐกิจอเมริกา เพราะมัวแต่หาเสียงโดยกระตุ้นแข่งขันเพื่อเอาชนะตั้งแต่ยุคของ เอ่อเรแกนแล้วก็มาถึงยุคของบุชจูเนียร์ในปี สองพัน ตลอด ยี่สิบห้า ปี ทุ่มงบประมาณไปอัดฉีดก็ไป เก้า trillion ยู เอส ดอลลาร์ยุคตั้งแต่สมัย ต่อมาที่เกิด subprime ในยุคของบุชจูเนียร์แล้วโอบามาเข้ามาแก้ไข แล้วเกิด subprime crisis ถึงปี สองพันแปด มันคือชัดเจนแล้วครับ อัดฉีดเม็ดเงินเข้าไป คิว อี คิว ที ที่เฟดทำดอกเบี้ยถึงได้สูง ต้องใช้จ่ายค่าดอกเบี้ยนะครับสำหรับเงินกู้ยืม หกเจ็ด trillion ยู เอส ดอลลาร์ถึง หนึ่ง ล้าน trillion ดอลลาร์นะครับในการ เชิง ดอกเบี้ย ฉะนั้นจะทำอย่างไรนะเมื่อไรได้ไม่มีเพราะผลิตมันแพงกว่าต้นทุนที่อื่นของโลก เหมือนกับที่ Apple ทิมคุกบอกแล้วที่เจอกับทรัมป์ที่ทำเนียบ ถ้าขายผลิตในอเมริกานั้นขาย สามพันห้าร้อย ขั้นต่ำขึ้นไปถึง ห้าพัน เหรียญ จะขายอย่างไรในการที่ผลิตใน Emerging แถบนี้ทั้งหมดในจีนที่ส่งออกส่วนใหญ่ Apple ไปที่อเมริกานะครับ หก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ส่งไป แล้วก็ผลิตอินเดียก็ต้องส่งไปต้นทุนแค่ พันห้าร้อย สูงสุด สองพัน เหรียญ ครึ่งหนึ่งจะขายกันได้อย่างไร ใครจะเป็นผู้ซื้อ เหมือนกับเจสซี่หวง NVIDIA นะครับ เขาสูญเสียรายได้จากจีนนะครับ ที่ภาคส่วนซื้อจากเขาไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ล้านเหรียญ เห็นไหมครับ เขาถึงบอกจะไป sanction อะไร ต้องคิดถึงธุรกิจที่เกิดขึ้นมั่ง นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมด ฉะนั้นทรัมป์ถึงได้ยกเลิกการ CHIPS Act ของโจไบเดนทิ้ง แล้วมาคิดเริ่มต้นของเขาใหม่อีกรอบหนึ่งในสมัยทรัมป์หนึ่งและทรัมป์สองจะทำอย่างไร ทั้งทิมคุกเอ่ยทั้งไมเคิลรูเบียรัฐมนตรีต่างประเทศเอ่ยนี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดนะครับ เก็บศึกษาให้ดีนะครับ จากนี้เพราะทุกคนมา emerging market overweight emerging market จาก neutral เป็น overweight จาก Low cost ก็คือเข้ามาเป็น neutral underweight เป็น neutral แล้วก็ไป overweight เห็นชัดเจนนะครับ กลับมาดูให้ดีนะครับในการ asset allocation ทุกคนพุ่งเป้า เหมือนกับจีนใช้ฮ่องกงเป็นฐานในการ financial ทั้ง ไอ พี โอ ทั้งปล่อยสินเชื่อมากู้ยืมตรงนี้ก็คือฮ่องกง จะใช้ฮ่องกงแทนในทั้งชิคาโกและนิวตลาดหุ้นนิวยอร์กแน่นอนในอนาคตบริษัทใหญ่ ๆ ของจีนไป listed ที่ฮ่องกงกันเยอะแยะมากเลยนะครับ เยอะมากจากนี้เป็นต้นไปมหาศาลที่จำขึ้น ความเชื่อมั่นจะกลับมาตรงนี้ ซึ่งมีทั้งฮ่องกง และมีทั้งสิงคโปร์เห็นชัดเจนนะครับ เหมือนกับมาครองก็มาฉันกับประชุมที่มาเลเซีย อันวาอิบราฮิมจัดอาเซียน summit ร่วมกับ จี ซี ซี คืออ่าวเก๊า เป็นผู้มหาเศรษฐีทั้งหมด มีฐานเงินเยอะมากที่จะลงทุนธุรกิจใหม่ๆ ไม่หวังพึ่งตลาดน้ำมันอีกต่อไป ฉะนั้นแน่นอนครับก็คืออะไรครับ ก็ต้อง อี วี car เอ ไอ Chip Supply Chain ที่ทั้ง ยู เอ อี กาตาร์ซาอุดิอาระเบีย มีความต้องการ และข้อตกลงเซ็นกับทรัมป์ไปเรียบร้อยแล้วนั้น ก็เช่นเดียวกันทรัมป์ต้องการคุมราคาน้ำมันจะกดอยู่ ห้าสิบ ไม่เกิน หกสิบ เหรียญต่อบาร์เรล นี่คือ monitor ของ sector น้ำมันนะครับ แต่ไม่แปลกใจนะครับวอร์เรน บัฟเฟตเขาขายแบงก์ออกแต่ ไฟเมงโกเอยแบงก์ออฟอเมริกาลดลงไปจนใกล้ติดศูนย์ แล้วเหลือแต่ Apple Chip แน่นอนแล้วก็กลุ่ม Energy ที่วอร์เรน บัฟเฟตซื้อเพราะมันถูกอยู่ขนาดนี้ แต่มันจะ rebound กลับไป สุด high เดิมนั้นจะไปเจ็ด แปดสิบ เก้าสิบ เหรียญหรือไม่นั้นมันอยู่ที่ supply เท่านั้นเอง เมื่อโอเปกต้องการที่จะขุดเพิ่มขึ้นมาขาย ก็คือต้องลดตลาดอีกเช่นเดียวกัน และโดน sanction โดยอิหร่านเอ่ยรัสเซียเอ่ยเวเนซุเอลาที่ไม่ให้เชฟรอนไปผลิตวันละแสนบาร์เรลต่อวันที่โดนัลด์ทรัมป์สั่งห้าม และไม่ซื้อน้ำมันจากอิหร่านก็ sanction จะเจอภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่ข่มขู่ นี่คือภาพมอนิเตอร์ทำให้ราคาน้ำมันยัง maintain อยู่ได้ แต่โดยภาพรวมนะครับ ต้องไป Green Energy แน่นอนครับ Green Energy ก็หนีไม่พ้นแล้วครับ ก็คือพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมทั้งหมดที่เติบโตของเราประเทศไทยบริษัทที่แกร่งก็คือเกา จี พี เอส ซี แล้วก็บิ๊กกรีมนะครับไปลงทุนไปทั่วโลกแล้วก็บางจากเลือกการลงทุนให้สำหรับ Green Energy ให้ดี ปรับพอร์ต ปรับมุมมองนะครับ Diversify จาก สันดาปน้ำมันมาเป็น Green Energy ให้ดี ขณะเดียวกัน Healthcare ก็คือ บี เอส กับ บี ดี เอ็ม เอส แล้วก็ Chip Supply Chain สงครามการค้านี้จะยิ่งใหญ่ ต่อไปและมีdemand สูงมากในธุรกิจ เอ ไอ Chip Supply Chain จะขาดตลาดมาตลอด และจะต่อเนื่องต่อไปหรือไม่จีนต้องการสูงมาก หัวเว่ยถึงได้ผลิตนาโน เจ็ด ลงมานาโน สาม ในอนาคต และนาโน สอง ที่สกัดกั้นไม่จีนเข้าถึง หัวเว่ยก็โอกาสขายจะเพลี่ยงพล้ำสิ่งที่จะต้องไปหวังตะวันออกกลางนั้นก็ไม่ใช่ง่ายๆ นี่คือภาพมอนิเตอร์ของเชิงธุรกิจทั้งหมด ปรับพอร์ตปรับมุมมองให้ดีนะครับ ยังยืนยันว่า ชิป เอ ไอ Supply Chain ทั้งหมด Delta Qualcomm Hana เค ซี Hana ร่วมกับปตทชิปต้มน้ำทุกอย่างต้นน้ำที่จะผลิตขายออกสำหรับ อี วี และคอมพิวเตอร์ component Data Center Cloud Center ก็เป็นจังหวะของ Hana แล้วครับ ที่จะ rebound ในอีก สอง ปีข้างหน้าจะแข็งแกร่งใน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดกันปรับพอร์ตปรับมุมมองลงทุนได้ดีครับ ขอบคุณที่ติดตามผมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยตลาดหุ้นไทยก็น่าจะเป็นจุดทดสอบทะลุพันสองกลับขึ้นมาใหม่ได้ ในเดือนมิถุนายนนี้แล้วต่อเนื่องไปถึงครึ่งปีหลัง ที่ทุกคนเงินไหลบ่ามา overweight emerging market ใน Southeast Asia ตลาดหุ้นไทยก็ได้ด้วย น่าจะไปทดสอบได้ในครึ่งปีหลังที่พันสามถึงพันสามร้อยห้าสิบจุด ตัดสินใจลงทุนทุกอย่างเองครับ สวัสดีครับ